เอาเด้อโอ้ยพ่อเขาแล้วสิพากันเยินอย่างหัวควายนับลอยนายห้อยผู้นำ มุ่งสู่กำเมืองลางทางไก่ความจนจำใจจากห่างเฮือนไก่บาท ตำนานของนายห้อยใหญ่ผู้ที่มีหัวใจทมิฬ กล้าแกร่งไม่เคยกลัวใครเหยียบย่างไปทั่วพื้นแผ่นดิน ชาวบ้านมีอยู่มีกินนายห้อยทมิฬช่วยเหลือเจือจุน
ครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ที่มีก็คือแรงใจ ก้าวต่อไปให้ถึงที่หมาย
ครับขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> วิจารณ์มวยเด็ด7 สีนะครับวันนี้นะครับ
คน เขาเรียกว่าพ่อค้าควาย
ประจำวันที่เท่าไหร่อ่ะ
อีสานบ้านคอยเอิ้นว่าใน
ประจำวันที่10 มีนาคมนะครับสักครู่นะครับขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
เดินดินเอาควายไปฆ่าเดินดินเอาควายไปฆ่า น้ำพาลูกน้องออกยาง ต่ำทางหัวเขียนลาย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 พากัน
ครับตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ใหญ่แม่นยังไปด้วยความจริงใจไม่เคยหมดสิ้นได้คอยทามินบ่เคยท้อ บ่เคยยา
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเป็นแฟนหมัดมวยนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทัศนวิจารณ์มวยเด็ด7สีนะครับในทีมงานของชาลาเทวีนะครับ ก่อนจะออกทัศนวิจารณ์มวยฝากสูตรไว้นิดนึงนะครับสูตรการสู้เล่นแบบไหนให้ได้ตังค์นะครับสังเกตหน้าเสือดีๆมีรางวัลนะครับ มวยพิเศษนะครับรวมกันเล่นหน้าเดียวกันนี้เขาเรียกว่ามวยพิเศษนะครับมวยราคาไหล หมดยก4ไหลต่อก็ต่อนะครับไหลรองก็รองนะครับ เล่นมวยต้องตามกระแสนะครับไม่รั้นหน้าเสือไม่เชื่อสายตานะครับเชื่อสายตาก็น่าจะอยู่ลำบากนะครับเอา เหรียญฝากนะครับมวยหูรู้อนาคตดวงแก้วนะครับ0802822236ตัวจัดเต็มก็099นะครับ0451011นะครับอยากวัดอยากสู้ อยากรู้ตัวเข้านะครับใครเล่นอะไรกันก็มาปรึกษากับผมนะครับ0860160098นะครับ อ่ะวันนี้ไปเลยนะครับมวยเด็ด7สีประจำวันที่10มีนาคม2562วันนี้คู่ที่1เป็นมวยรอบนะครับมวยรอบปูนเสือ นะครับครั้งที่19สายดีนะครับระหว่างมเหสวน ศิษย์หนุ่มน้อยหรือศักดิ์รังสิต วันนี้มาเจอกับ ยางดำนะครับพุ่มพันม่วงในทีมงานของผู้กำกับสุขทัศน์นะครับ เอามาดูนิดนึง มาเช้ามเหสวนมาน้ำหนัก 113.4 ลดไป 1.4 นะครับส่วนคู่ชก ยางดำพุ่มพันม่วงก็มา 112 นะครับ มเหสวนนี่พื้นเพเป็นมวยขวานะครับเป็นเด็กน้ำยืนอุบลราชธานีอยู่ในทีมงานของหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ นะครับส่วนคู่ชกยางดำพุ่มพันม่วงก็อยู่ในทีมงานของผู้กำกับสุขทัศน์พุ่มพันม่วง นะครับแล้วก็ยังมีโพแก้วสิทธิ์จ่าเฟื่อง นะครับมวยคู่นี้ลักษณะการทรงต่อยนี่คล้ายๆกันนะครับเป็นมวยเหลี่ยมเปิดเกม มีตีนหน้านะครับมีหมัดนำ มีขวางหน้ามีศอกประชิดลักษณะทรงมวยน่าจะคล้ายๆกันนะครับ แม้แต่แข็งแกร่งแข็งแรงและท่าทรหดวันนี้ผมมองไปที่มเหสวนนะครับข้อมูลเชิงลึกเดี๋ยวไปดูใน Facebook อีกทีนะครับ คู่แรกผมออกไปที่มเหสวนศิษย์หนุ่มน้อยนะครับแล้วโดยเฉพาะลูกต่อยท้องนี่หากินได้เลยนะครับผมชอบนะครับผมชอบไปที่มเหสวน คู่ที่2ก็เป็นปูนเสือครั้งที่19นะครับสายดีเหมือนกันนะครับระหว่างเพชรดำศิษย์ครูไทย นะครับขวาแม่ฮ่องสอนนะครับขวาสุกเมยนะครับส่วนคู่ชกก็เป็นปราบปรามเล็ก ทีเด็ดโล่เงิน นะครับหรือปราบปรามเล็กปอลาเสืออยู่ในทีมงานของนายประยนต์ลาเสือ นะครับอดีตเคยซ้อมอยู่กับอดุลสอธนิกุลซ้อมอยู่กับจ่าเปียกศิษย์ล่มทรายปัจจุบันนี้ก็ไปอยู่ที่บ้านเขาพื้นเพเป็นมวยขวาเป็นเด็กศรีสะเกษ แล้วก็ไปซ้อมอยู่อุบลราชธานี นะครับเป็นมวยหลักเหลี่ยม นะครับมีนอกมีในในมีขวางหน้ามีดันแทงสูงเป็นดำนี่ทะลุดูดัน นะครับมีเตะขามีเจาะยางมีขว้างกระจกนะครับแม่วันนี้ผมดูว่าถ้าทรหดของไอ้ปราบปรามเล็กถึงจะเป็นมวยเข่าทะลุดูดัน ก็ไม่น่าจะต้านพลังหมัดของไอ้เจ้าเพชรดำได้นะครับวันนี้ผมชื่นชอบไปที่เพชรดำศิษย์ครูไทยแล้วมีโอกาสสกอร์ต่ำกินเต็มนะครับระยะยาวๆก็มีโอกาสชนะคะแนนเพราะฉะนั้นเข้าเพชรดำนะครับคู่หลายช่องท่านไม่เชื่อท่านก็ลองดูนะครับเอา เสร็จสิ้นไปเป็น2คู่แล้วนะครับคู่ที่3ในรายการเป็นหงส์พลันชัย นะครับขวาพรหมคีรีนะครับนครศรีธรรมราช นะครับอยู่ในทีมงานของโกเด้พลันชัยไอ้นี่สดจากไล่เลยช่วงหลังไม่แพ้เลย นะครับน้ำหนักตัวตอนเช้ามา 125 ส่วนคู่ชกก็เป็นเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับ 125.5 ลดไป 0.5 พื้นเพเป็นมวยขวาเป็นเด็กมหาสารคาม เป็นมวยเปิดเกมนะครับออกตีนขวานำปั้มรัดคล้องตี แม้แต่จะมาถึงตัวผมเรียนบอกกับเป็นแฟนหมัดมวยไอ้หงนี่มันเป็นมวยหลักเหลี่ยม ตั้งโต้สตาร์เทรนเนอร์ก็คือโอเล่เกียรติวันเวนูโวชูโชคชัยด้วงศักดิ์เฮโชติร่วมด้วยช่วยกันไปแล้วก็หัวเรือใหญ่ก็เป็นโกเดะนะครับ มวยลักษณะนี้ผมเรียนบอกเป็นแฟนหมัดมวยเพชรนิรันดร์เดินเข้าไปน่าจะคล้องลำบาก เพราะว่าเนื่องด้วยหงรูปร่างดีด้วย นะครับแล้วก็มีลูกป้ายหน้ามีดันหน้าและมีเขี่ยขาล้มเก่ง นะครับถึงจะเป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่นะครับ แม้แต่วันนี้ผมดูว่าร่างกาย นะครับแล้วก็โกเดะประคบประหงมและเป็นความหวังใหม่ของในทีมงานพลันชัย แล้วก็น่าจะเป็นของขวัญนะครับของขวัญสำหรับวันเกิดโกเดะนะครับ วันนี้ผมชอบไปที่หงพลันชัยนะครับผมดูไอ้เพชรนิรันดร์ตีลำบากนะครับไม่น่าจะตีได้ด้วยนะครับมวยลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมชอบไปที่หงพลันชัยแล้วก็คู่ที่4เพชรดำสอสง่าการช่าง นะครับเพชรเกียรติเพชรพีเคเซริโอสิงห์สิมอิวยิมขวาบุรีรัมย์เป็นผู้ชายของอาจารย์วายุน้อยวันนี้มาเจอกับเกอเก่าก็คือยอดอีทีปตททองทวีหรือเพชรสมนึก หรือที่เด็ด99นะครับมวยมาฝากซ้อมอยู่กับเสียตีมังกรสะพานควายนะครับอาหารไทยบุฟเฟ่นะครับ60 บาท มาเช้ามา 130.5 ลดไป 0.5 เพชรดำนี่เป็นมวยทะลุดุดันนะครับมีนอกมีใน นะครับมีในในก็มีขวางหน้ามีดันแทงเหมือนกันส่วนยอดอีทีเป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าคล้องมัดนะครับ แล้วก็มีถอกทัดซ้ายปั้มรัดยัดขวาเข้าไป รูปร่างจะได้เปรียบนิดนึงแต่มวยมันเคยแพ้กันมา แล้วก็ช่วงหลังมานี่อีทีก็ผมถือว่าลุ่มๆดอนๆนะครับ เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีถึงจะมาซ้อมอยู่กับเสียตียังไงเพราะพื้นเพไอยอดอีทีตัวนี้มันเคยต่อยอยู่กับเสียนาวิรัตวชิรรัตนวงศ์ นะครับต่อยอยู่เพชรยินดีเป็นมวยหัวจิตหัวใจไม่เท่าไหร่แต่ช่วงหลังมาเขามาอยู่กับเสียตีการฟูมฟ้าการประคบประหงมมนใต้ด้วงศักยโชติร่างกายนี่ไม่ต้องพูดถึงแต่ตอนนี้หัวใจเนี่ยมันแก้ลำบากแล้วก็มวยก็เคยแพ้กันมาแล้วประกอบไอ้เพชรดำนี่หัวจิตหัวใจเต็มร้อยแล้วอยู่ในทีมงานของเครือผู้จัดสองกล้องมองเกง130ไม่เสียเปรียบนะครับผมดูน่าจะเหมือนเดิมนะครับสุนทราภรณ์นะครับ สุนทราภรณ์ของอาจารย์เทียนเสาชิงช้านะครับเพชรดำนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชร วันนี้จะได้ชนะอียอดอีทีสักเที่ยวหนึ่งแล้ววันนั้นก็เคยชนะขา3ยกก็เบียดกันอัน4อัน5กินนิ่มๆค่อยๆขย้อนไปขย้อนไปเรื่อยๆก็กินเองนะครับเพราะหัวจิตหัวใจมันข่มกัน ก็ชอบไปที่เพชรดำนะครับอ่ะก่อนจะออกมวยเด็ดฟันธงนะครับ ก่อนจะออกมวยเด็ดฟันธงก็สักครู่นะครับเป็นแฟนหมัดมวยนะครับ มวยเด็ดฟันธง นะครับผมชื่นชอบมากๆนะครับมวยวันนี้เดี๋ยวผมเรียนบอกนิดนึงนะครับเอามวยชอบวันนี้ตัวที่หนึ่งเลย นะครับเพชรดำ เพชรดำนะครับบางคนบางท่านถามว่าเพชรดำมันมี2ตัวก็เบอร์หนึ่งทั้ง2ตัวเลยเพชรดำ เลขตัวหนึ่งก็ของขวัญนะครับ ของขวัญวันหงพลันชัยนะครับ วันนี้ก็สมควรกับเวลานะครับยังไงก็ฝากมวยหูนะครับมวยตู้มวยทีวีในทีมงานของชาญ ราชเทวีอยากวัดอยากสู้อยากรู้ตัวเข้านะครับทันทุกเหตุการณ์ชาญ ราชเทวีนะครับ0860160098นะครับสมาชิกโทรมาแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยกับแฟนหมัดมวยนะครับวันนี้จากลาไปเลยครับสวัสดีครับ
ไหนจึงอดอยาก